อ๋อโอเค ไม่ต้องออกแล้วครับ เครื่อง 3,000 1.9 <laughs> ก็ บรรทุกเท่าไหร่กี่ตันพี่รุด5 ตันโห บรรทุกได้นะครับไล่เฟืองใหม่ โหดูผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> โอ้คันใหญ่มาก ครับไม่เห็นทะเบียน5 ตัน 1.9 ก็ทำได้ ไล่เฟืองท้ายใหม่ นะครับ วิ่งดีแน่นอน เที่ยวหนึ่งก็บรรทุก20 กว่าคันครับ ก็มาไล่เฟืองท้ายใหม่ จะเป็นสปาร์ค 1.9 อะไรประมาณนี้ นะครับ เปลี่ยนลูก เปลี่ยนเฟืองครับ ต้องชำนาญสักนิดนึงนะครับ ติดตั้งเฟืองตั้งระยะพวกนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรมาได้ 3,000 ไม่ต้องออกแล้ว ออก 1.9 ดีกว่า <laughs> นะครับบรรทุกได้เหมือนกันนะครับ ไปได้เหมือนกันนะครับ ต่อเกียร์ดีบรรทุกดีนะครับ ประมาณนี้สนใจก็ โทรมาหาได้ 0934849975 0934849975 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ